สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อคุณแม่นิวาสต่อทรัพย์นะคะ อดีตเคยเป็นข้าราชการครูค่ะ ตอนนี้เป็นคณะกรรมการชุมชนด้วย และเป็นอาสาสมัคร ท้องถิ่นรักโลกของเทศบาลนครสกลนครค่ะ ชมสวน ที่บ้านนะคะ ชมสวนที่บ้าน ที่เราปลูกผักอันนี้เราได้จาก ปุ๋ยธรรมชาติของเราเองโดยเอาเศษอาหารขยะเปียกของเรา ไปหมัก นะในถังหมัก พอได้ที่แล้วเราก็เอามาผสมเป็นดินปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองนะคะ เดี๋ยวจะพาชม สวนผักเรานะคะ แบล็คเบอรี่ นะคะปลูกแบล็คเบอรี่แล้วฝั่งนี้มะนาวส้มโอ ค่ะ พริกเราก็ปลูกนะคะพริกฝั่งนี้เราปลูกไม้เลื้อยค่ะฟักทองนะคะฟักทองเรา ได้ผลแล้วนะคะฟักทอง เราค่ะ ดูขยะเปียกเรานะคะขยะเปียกเราใช้เป็นถังหมุนนะคะโดยเราเอาเศษอาหาร เปียกของเรานะคะเศษอาหารเรา คลุกเคล้าเข้าไปค่ะใส่ในถังเนี่ยเอาเศษอาหารลงไปนะคะ เราแยก น้ำกับเศษอาหารนะคะแล้วใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็ เศษอาหารแห้งโดยเอาขุยมะพร้าวค่ะขุยมะพร้าวใส่ลงไป ค่ะ ขุยมะพร้าวใส่ลงไป ขี้วัวแห้งลงไปนะคะในถัง ขยะเปียกค่ะ ปิดค่ะ เสร็จแล้วเราก็หมุนถังนะคะ หมุนถังค่ะ มีขยะเปียกถังเล็กเราก็เลยมาใส่ถุงขยะอีกค่ะ ทำเหมือนกัน โดยใส่ขยะเปียกใส่ปุ๋ยใส่ใบไม้แห้งเข้าไปค่ะถุงหมักเราใช้เวลาหมักประมาณ 4-6 สัปดาห์นะคะ เมื่อขี้วัวแห้ง ยุบลงก็จะได้ค่ะ หลังจากที่เราทำ ขยะเปียกใส่ถังหมุนตัวนี้นะคะ เพื่อนบ้านในชุมชนเราเห็นก็ไปทำด้วย ค่ะไป เอาถังนี้ทำด้วยกันค่ะ ภาชนะที่เราใช้ปลูกก็ของเหลือใช้ในบ้านอย่างเช่นกล่องโฟมมือสองที่สวนของเราไม่ใช้สารเคมีกำจัดแมลงนะคะ แต่เราจะใช้แผ่นกาวดักแมลงค่ะ นิสัยใหม่เปลี่ยนนิสัยเดิมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีกันนะคะ